ครับสวัสดีครับทุกคนพบกับรีวิว Channel อีกแล้ว วันนี้จะมารีวิว ขาค้ำไมค์หนีบโต๊ะจาก Shopee ครับผม ก่อนเราไปชมของจริงกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม โอเค เราไปดูของจริงกันเลยปั๊บ ตาดาม คือผมแกะออกมาจากกล่องกันนะครับผม นี่คือส่วนนี้นะครับ ไมค์ไม่เกี่ยว ขาค้ำไมค์ตัวนี้นะครับ เป็นขาค้ำไมค์ที่ผมสั่งมาจาก Shopee เลย ราคา ผมได้มาในราคา 115 บาทครับผม 115 บาท ความยาวนะครับผมแต่ละขานะครับ อันนี้ 40 เซนนะครับ อันนี้ 40 เซนนะครับ ตัวขานี้รับน้ำหนักไมค์ได้ 2 กิโลนะครับ เขาบอกรายละเอียดว่ารับน้ำหนักได้ 2 กิโลเนาะ มันสามารถยืดหดได้นะครับ หมุนได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวหนีบโต๊ะนะครับ ว่าผมหนีบแบบไหน ปั๊บ นี่นะครับ หนีบไว้กับโต๊ะได้เลย โต๊ะผมหนาประมาณ 2 มิลกว่านะ ได้อยู่ เพราะขากว้างอยู่ ปึ๊บ สามารถหมุนได้นะครับ โยกหมุนได้ ขาตัวล่างจะไม่ล็อกนะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่ได้ล็อกตัวเนี้ย คือไม่ได้หนีบให้เข้ากับแกนเขาสามารถหมุนได้นะครับ นี่หมุนได้ แต่ถ้าเราล็อกตัวนี้ปึ๊บ แน่น มันจะหมุนไม่ได้ครับ เราก็ต้องคลายก่อน ปึ๊บ ส่วนไมค์ของผมเป็น HyperX Quadcast นะครับผม เขาจะแถมตัวนี้มาให้ แต่ตัวนี้ไม่ได้แถมนะครับ ตัวพลาสติกเล็กๆตัวนี้ เขาจะแถมแค่ตัวนี้มาให้ แล้วเกลียวตัวเนี้ย ใส่ได้แต่เฉพาะพลาสติกตัวนี้นะครับ ซึ่งขาไมค์ตัวนี้ เขาแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน นี่ มันจะแถมมากับตัวนี้ และซึ่งจะอยู่ในรูนี้ ซึ่งรูนี้จะเท่ากับของตัวนี้ที่เขาแถมมาให้กับไมค์นะครับ เราก็ขันเอาพลาสติกตัวนี้ออกปุ๊บ แล้วก็มาใส่ตัวนี้นะครับผม ใส่เสร็จเราก็ขันเข้าไปกับตัวเหล็กตัวนี้ได้เลย โอเคครับ นี่เป็นวิธีติดตั้งง่ายๆนะครับ ที่แนะนำ ตัวนี้ล็อกได้นะครับ สามารถหมุนโยกไม้ได้ ล็อกได้ ฟืบสามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับ เดี๋ยวผม จัดกล้องแป๊บนึง ถ้าคลายนะครับ คลายตัวบนตัวนี้ปุ๊บ เราก็ยกได้ฟืบ ปรับให้เข้ากับรูปหน้าของเรานะครับ ส่วนสายนี่ครับ ผมก็เก็บประมาณนี้เนาะ ถ้าไม่เก็บมันก็จะกองอยู่ข้างล่าง อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับผม เน้นการใช้งาน คร่าวๆสำหรับขาไม้ตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วัสดุเป็นเหล็ก ราคา 100 บาทครับเพื่อนๆทุกคนสามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆอยากมีขาไมค์แบบนี้เท่ๆนะครับ เหมือนนัก cast เกมอะไรพวกเนี้ยเท่มากเลยนะ เพื่อนๆก็ลองหาซื้อแล้วก็มาใส่ไมค์ดูครับ ไม่ต้องจะเป็นต้องไมค์ยี่ห้อนี้ก็ได้ครับ ลองเป็นไมค์ยี่ห้ออื่นดูก็ได้ครับผม น่าจะใช้ได้เหมือนกัน น่าจะเป็นรูน็อตเดียวกันครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้การรีวิวขาไมค์ คอนเดนเซอร์หรือขาไมค์หนีบโต๊ะนะครับผม น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วครับผมน่าจะจบแค่เพียงเท่านี้ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye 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 แต่โชว์เยี่ยมกูด